ธรรมชาติของกามแห่งกามวิตก ภิกษุทั้งหลาย ถูกแล้ว ถูกแล้ว ที่พวกเธอทั้งหลาย เข้าใจธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ทำอันตรายทั้งหลาย เราได้กล่าวไว้แล้วโดยอเนกปริยายแก่พวกเธอ และธรรมเหล่านั้นก็สามารถที่จะทำอันตรายแก่ผู้ซ่องเสพได้จริง กามทั้งหลายเรากล่าวแล้วว่ามีรสอร่อยน้อย มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยท่อนกระดูก มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยชิ้นเนื้อ มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยคบเพลิง ทำด้วยหญ้า มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยหลุมฐานเพลิง มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยของในความฝัน มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยของยืมเขามา มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยผลไม้ที่ฆ่าต้น มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยเขียงรองสับเนื้อ มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยหอกและหลาว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก เรากล่าวกามทั้งหลายว่าควรเปรียบด้วยหัวงู มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก โทษในกามนั้นยิ่งนัก ภิกษุทั้งหลาย โมฆบุรุษนั้นหนอ จักเสพกามโดยเว้นจากกาม กิเลส เว้นจากกามสัญญา เว้นจากกามวิตก ดังนี้นั้น มิใช่ฐานะที่จะมีได้